ยังคิดถึงเธอความเสียใจ คิดถึงเธอ องค์การบริหารส่วนตำบลโคกสลุงเชิญเที่ยวงานของดี
เรามีก๋วยเตี๋ยวไว้บริการนะคะ ใน ก๋วยเตี๋ยวนะคะ หรือจะนั่งอยู่ที่เต็นท์บริการนะคะ แล้วก็เดินชมซึ่ง นะคะการโปรยลูกอมนี้นะคะก็สืบเนื่องมาจากนะคะประเพณี
พอมีที่เดียวได้แจก
นะคะจากสโมสรโรตารี่ลพบุรี และสโมสร
และนอกจากนั้นคุณแอน
ครับผม
เห็นไหมคะอาจารย์กำลังทำอะไร
กำลัง
สีน้ำดีเด่น อนุรักษ์มรดกไทย วาดภาพไร่หอศิลป์รวมภาพวาดในหลวงรัชกาลที่ 9
และเพื่อชุมชน ดังนั้นแล้วเนี่ยดิฉันหวังว่าวันนี้กิจกรรมต่างมีพิธี
พิธีวันนี้เราจะมีพิธีการเซ็น
มองกล้องครับหนึ่งสอง
กลางสะพานรถไฟลอยน้ำประมาณช่วง 16:30 น.นะครับ 4 โมงครึ่งนะครับ
ย่านที่ท่าน ผ้าขาวม้านั่นก็คือผ้าที่คนโคกสลุงยัง
ได้
พูดถึงม่วงคล้ายใต้
การจังหวัดลพบุรีนะคะในการบุกเบิกรวมทั้งการท่องเที่ยวและกีฬา พัฒนาชุมชน
ในวันนี้เนี่ยก็นับเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ทาง ชาวโคกสลุง ความรู้จักนะฮะในเรื่องของการท่องเที่ยวมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะวิวเป็นหนังตัวอย่างว่าง่ายๆนะครับแล้วยังไงก็เราก็จะร่วมมือกันต่อไป
อารีวงศ์สกุล กรรมาธิการ การท่อง
ค่ะ แล้วคุณนายบุ๋มทันและเมื่อกี้ท่านได้สัมภาษณ์สื่อมวลชนไปแล้วนะคะว่า วันนี้ท่านจะกลับไปเพื่อจะ สัญญาว่าปีหน้า
ขอให้นักวิ่งทุกท่านวิ่ง
ซ้ายซ้าย